ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาไปลุ้นนาทีระทึกครับผม นี่พรานนะครับ พรานคนเก่าแล้วครับ พรานที่เพิ่นตักปลาหมู่ด้วยต้นขัดหมอนเนาะ เรารอไว้ครับ นี่มื้อนี้เพิ่นสิพาไปครับ เพิ่นสิพาไปตักปลาอยู่ใต้ช่องประตูน้ำครับ ประตูน้ำแม่น้ำซีครับผม บรรยากาศครับ นี่ครับผม ไปตามเพิ่นไปเนาะครับเนาะ จากช่องไหนครับเนี่ย ช่องแรกหรือช่องสอง ช่องแรกกันบ่ ลงไปได้กันบ่ ไปครับ เพิ่นสิพาไปครับ เบิ่งครับ ซึ่งเป็นการเสี่ยงมากนะครับเนาะ ที่อีลงไปเอาปลาใต้ประตูน้ำครับ นี่ครับ ใต้ประตูแม่น้ำซีครับ เดี๋ยวลงตามเพิ่นไปเนาะครับเนาะ โอ้ นี่ครับ อันนี้ช่องปลาโดดนะครับเนาะ ปลาโดดครับ ช่องปลาโดดที่ผมเคยพาเบิ่งครับ นี่เพิ่นลงไปเอาใต้ประตูน้ำนะครับเนาะ นี่ครับ นาทีระทึกครับ เบิ่งอีลงไปจังใดนะครับเนาะ นี่ครับ เหยียบสลิงลงไปครับ มีบันไดนะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ อันนี้ถ้าบ่ชำนาญอย่าลงไปนะครับผม อันตรายครับ อันตรายอีหลีครับผม ถ้าบ่ชำนาญห้ามลงนะครับเนาะ คือพลาดบ่ได้เลยครับ ครับ นาทีระทึกครับผม จะลงไปใต้ประตูน้ำครับ เป็นประตูน้ำของแม่น้ำซีครับผม บ่ชำนาญห้ามลงนะครับเนาะ ไปแล้วครับ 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 เข้าไปใต้ประตูแล้วครับ จุดประสงค์ก็คือเข้าไปตักเอาปลาทางในนะครับเนาะ คือปลาจะกระโดดอยู่ด้านในก็มีนะครับเนาะ เข้าไปแล้วครับ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกมาตอนใด เดี๋ยวเรามารอเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งว่าได้หลายปานใดครับ หายเงียบไปเลยครับผม สุดยอดครับ นี่คือความเสี่ยงนะครับเนาะ แต่ว่าก็อย่าไปลอกเลียนตามนะครับ อย่าไปเฮ็ดตามนะครับเนาะ ถ้าบ่มีความชำนาญนะครับเนาะ ห้ามเด็ดขาดครับ เพราะว่านี่อันตรายมากครับ ใต้ประตูน้ำแม่น้ำชีครับ หุ่นเซียนแหครับผม หว่านแหอยู่กลางซีเลยครับ เดี๋ยวมารอครับว่าเพิ่นสิออกมาตอนใดนะครับเนาะ มารอกันครับ เบิ่งปลากระโดดไปก่อนนะครับเนาะ ยังบ่ออกมาครับ ประมาณ 15 นาทีแล้วครับ ยังบ่ออกมาอีกนะครับเนาะ นี่ครับ เข้าไปช่องนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ รอต่อไปครับผม โอ้ เข้าไปโดนได้ดีไหม ฮะ โอ้ ได้หลายบ่อาทิตย์นึงเนี่ย ยังบ่ออกมาครับ นี่ยังรองเท้ายังอยู่ครับผม รอต่อไปครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับผมครับ เอาละครับ ประมาณ 20 นาทีเลยครับ โอ้ย ปลาเพียบครับผม ดูปลาครับ ปลาหมูล้วนๆ ครับผม นี่นาทีระทึกเลยนะครับเนาะ ออกมาแล้วครับ เอาไปเดี๋ยวรอเบิ่งใกล้ๆหน่อยได้หลายปานใดครับผม ได้ปลาอย่างออกมาเนี่ยเนาะรอเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับก็เสี่ยงมากนะครับเนาะ เสี่ยงกับนาทีระทึกเลยครับผม ที่ เขาไปเอาปลาในไส้ประตูน้ำแม่น้ำซีครับนู่นนะครับแม่น้ำซีนะครับเนาะ โอ้ได้เป็นโลครับ โลกว่าไปแล้วครับดอกนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันตรายนะครับเนาะแบบนี้ครับ โอ้ยนี่ครับผม เหยียบเลยครับ เอาไปเทใส่กะมังบ่เนี่ย เอาไปเทใส่กะมังอีกบ่
แม่น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวตามไปเบิ้งจะตามเบิ้งครับผม
กดเทไว้กดมันไว้
นะครับเดี๋ยวเอาไปเทใส่กะละมังครับเบิ้งได้หลายบันไดนะครับเนาะปลาอย่างแน่นะครับเนาะข้างในนะ
เจ้าอยากอายเอาขึ้นมาพุ่นแล้ว
โอ้นี่ครับนี่เพื่อนว่า บ่ค่อยถึกนะครับเนาะ นี่ก็โลนะครับเนาะได้อยู่ได้โลนึงเนี่ย เดี๋ยวไปเทใส่กะละมังครับ พูดแล้วครับโลได้เลยครับโลได้ นี่เพิ่นว่าบ่ค่อยถึกเนาะ ถ้าถึกนี่เพิ่นบอกว่าอยากอายเอาออกมาหมดแล้วครับเพิ่นว่า โอ้ล้วนๆเลยครับ ปลาหมูล้วนๆ สุดยอดครับสุดยอดครับ อือหือ ตัวกำลังดีใช่ไหมเนาะ ต้มนี่โอ้ยต้มใส่ใบขามอ่อนครับ สุดยอดครับผม ครับปลาขาวก็มีน้อยๆครับปลาขาว
เอาไปร่วมไว้ถ้า เพิ่นมา ซื้อ
นี่ไปขังไว้ครับ เอาไว้โดนบ่ได้นะครับข้างบน เอาไว้โดดบ่ได้นะครับเนาะข้างบน ผิวแห้งเร็วครับ
เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันตาย
เพราะว่าเขาเป็นปลาหนังเนาะ พอมีเกล็ดผิวแห้งเร็วมันตายง่ายครับ ถ้าอยู่ในน้ำนี่อยู่ได้โดนครับขังได้โดน นี่ครับเนาะ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็พอสำนีนะครับเนาะ นาทีระทึก ลงไปเอาปลาใต้ประตูน้ำนะครับเนาะ อันนี้พานสุดยอดครับพานชัยภูมิของเขานี่สุดยอดเลยครับ หากินน้ำแม่น้ำซีเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณ FC ที่ติดตามครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับวันนี้ ผมก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ